แม่คะหนูอยากกินไก่ทอดค่ะตอนนี้เลยเหรอลูกใช่ค่ะแม่พรุ่งนี้ได้ไหมลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะซื้อให้กินไม่ได้นะแม่ไม่ได้ไม่ได้หนูจะกินตอนนี้อยากกินตอนนี้เออเออเดี๋ยวแม่จะไปซื้อให้นะค่ะแม่อย่าล้องรออยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหนนะค่ะแม่ ถ้าไม่ฟังคำสั่งของแม่เนี่ยแม่จะไม่ซื้อให้กินหรอกนะค่ะแม่เอองั้นแม่จะไปแล้วนะรออยู่นะค่ะแม่แม่ขาหนูอยากกินไก่ทอดค่ะแม่คาหนูอยากกินไก่ทอดค่ะแม่ขาหนูอยากกินไก่ทอดค่ะเนาะแม่ขาสว่วดอเมีขอลาบบะโนอเมอะ๋อเนานะหนูสวดเตมี อยากกินสอสาชินเนเนาะอยาสวอชินอะอยากินซอส,สชาชินเนไก่นนกทอดไก่ทอดส,สดเจ๋งเป่าเน,นาะค่ะชิมป่าเนาะแม่ขาหนูอยากกินไก่ทอดค่ะตอนนี้เลยเหรอลูกตอนนี้เลยเหรอลูกตอนนี้เลยเหรอลูก ตอนนี้สวาอาคุเนาะตอนนี้เลยสวาอาคุเบเนาะหล่อสวาลามีได้สักกะล้ลูกสวาตาตามีบุญย่าดินเนียามาตาลีสวยเลยตาลีบ่เนาะตมาลีสวยเลยตาลีบุญนยะ่าเนาะตอนนี้เลยเหอรอลูกคู่ลาตามีอ๋อหรอเนาะใช่ค่ะแม่ใช่ค่ะแม่ใช่ค่ะแม่ใช่เฮาเดใช่ค่ะแม่เฮาเด๋มีอะลหเนาะพรุนะร่งนี้ได้ไหมลูก พรุ่งนี้ได้ไหมลูกพรุ่งนี้ได้ไหมลูกเนาะพรุ่งนี้สอนมันเนบเชียไดไหมย่าล่ะเนาะลูกสอนตะมีเลยเนาะพรุ่งนี้ได้ไหมลูกเนาะมันเนปแย่ล่าตะมีอะหรอเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะซื้อให้กินเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะซื้อให้กินเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะซื้อให้กินเดี๋ยวสวนเหนียวพรุ่งนี้สวนมันเนบเชีย แม่จะซื้อให้แม่สวอมีจะซื้อสวเวเมจะซื้อให้สวเวปีเมจะซื้อให้กินสวเวจุยเมกินสวซาะเนาะดินเนียมาจะซื้อให้กินสวเวจุยเมลูกยาเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะซื้อให้กินอะลูกเนาะกินไม่ได้นะแม่ไม่ได้นะแม่ไม่ได้นะแม่ไม่ได้ไม่ยากูนาส่วนเนาะอะลูกเนาะ ไม่ได้นะแม่ไม่ย่กบุหนอมีอะไรเนาะไม่ได้ไม่ได้หนูจะกินตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้หนูจะกินตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้สไม่ยาอบุไม่ยากบุอะไรเนาะหนูจตมีจะกิน้ามแม่ตอนนี้อะคูเบอะคูปอนเนาะไม่ได้ไม่ได้หนูจะกินตอนนี้ไม่ยากบุแตะมีอูู่้ามอะอะไรเนาะหูอยากกินตอนนี้อยากกินตอนนี้ อย <pour S 2> ่ากินตอนนี้อย่ากินซาจินเนตอนนี้อคู่เบอย่ากินตอนนี้อคูเบซาจินเน่อคูซาจินเนฮัลโหลเนาะเออเเดี๋ยวแม่จะไปซื้อให้นะเออเเดี๋ยวแม่จะไปซื้อให้นะเออเออเดี๋ยวแม่จะไปซื้อให้นะเออเออสวัสดีทายสก้ามาเอมยามาสก้ามาสวยอีอีวะเนาะอีอีกูทายสก้ามาสวยเออเออลูกตรงเนี่ยเนาะ ดี๋ยวส่วนนี่องปเน,นาะแม่จะไปซื้อให้อมี่ตัวเวบปีแม่แม่เอมีปเน,นาะจะไปซื้อให้จะไปตัวแม่ซื้อให้เวบปีเดจะไปซื้อให้ส่วนตัวเวบปีแม่เนาะเออเดี๋ยวแม่จะไปซื้อให้นะอลอเนาะค่ะแม่ค่ะแม่กเฮาแกมีอลอเนาะอย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้องเนาะอย่าร้องสมังงูแนลูกเนาะอย่าต้ามิแนสักกลองไม่หล่นแนมาแนสะอาดเพียบปะเนาะหลองงูเด้เนาะอย่าหลองมังงูแนอ่ะลูกเนาะรออยู่ตรงนี้รออยู่ตรงนี้นะรออยู่ตรงนี้นะรออยู่ซ่่าสร้างหนีเด้ตรงนี้ซ่่าดีมาเนาะรออยู่ตรงนี้นะดีมาไปซ่่าหนีเนาะอ่ะลูกเนาะทำไปไหนนะ ห้ามไปไหนนะห้ามไปไหนนะห้ามสวยเลยตามยินได้สกลงเบมาลุงเนมานเนปะเนาะไปไหนเบตัวอะไรปะเนาะห้ามไปไหนเบมามาตัวเนี่ยอนะลุเนาะค่ะแม่ค่ะแม่เาแก่แบีอนะลุเนาะถ้าไม่ฟังคําสั่งของถ้าไม่ฟังคําสั่งของแม่เนี่ยถ้าไม่ฟังคําสั่งของแม่เนี่ย ถ้ากเกย๋ยุ้ยตะเก๋ลูก mind fang น้ํามทาท่องบุเนาะคําสั่งคําสั่งสุราอแมไม่ต้องหอุอะนี่เนี่ยมาอ่หมาสกาห์ลูกပြောเลยอ่ะเนาะ คำสั่งโซราอะเดิบเป้2မျိုးย่าได้คำสั่งโซราสะกะหลงปอน้ออะหมาสกาะตะมุอะเมย์ลูกอเดิบเป้เปลี่ยนลูกย่าได้ถ้าอเกยอยู่ไมฟังน้ำมาถ่องบู๋สุอย่างปอน้อคำสั่งสวาอะดีเนียมาอะหมาสกาะลูกอยู่ไล่เมปอน้อข่มแม่สวาอะเมย์เย่อะเมย์หมาได้สกาะน้ำมาถ่องบู๋สุอย่างอะหลู่เปียวอะจินนะเนาะแม่จะแม่จะไม่ซื้อให้กินหรอกนะแม่จะไม่ซื้อให้กินหรอกนะแม่เมย์ จะไม่ซื้อให้กินสวามเวจุ้ยปูหลุเปียตาเนาะซื้อให้กินสวาเวจุ้ยแต่จะไม่สุดาหมาไม่ห่อปูหลุนี่เปียได้จะไม่สัวหมาไม่ห่อปูซื้อให้กินสวาเวจุ้ยแต่จะไม่ซื้อให้กินสวาเวจุ้ยหมาไม่ห่อปูอะหลุนี่เปเนาะแม่จะไม่ซื้อให้กินหลอดนะอมีเวจุ้ยหมาไม่ห่อปูเนาะอะหลุเนาะไม่ซื้อให้กินหลอดนะค่ะแม่เอองั้นแม่จะไป เอองั้นแม่จะไปแล้วนะเอองั้นแม่จะไปแล้วนะเออสวะอีอะไรเนาะงั้นสวะเอดาสุยแม่จะไปแล้วนะอเมตัวโรเมเนาะจะไปแล้วสวะตัวโรเมล considerations considerations ูปยาะเนาะรออยู <it> feels, <aj> ่นะรออยู่นะรออยู <Dracula. S 2> ่นะเซ้าหนีเนาะรอสวะเซ้าเต๋อยู่สวะหดีรออยู่นะสวะเซ้าหนีเนาะน้าสวะเนาะอะไรเนาะ ค่ะแม่ค่ะแม่โอเคอมีอัลโลเนาะ